ผมอยู่กับเทนนิสและจูเนียร์นะครับฮีโร่ของเราในค่ำคืนนี้ครับบน Business Class เอ่อ Singapore Airlines ครับกำลังจะมุ่งหน้ากลับสู่ประเทศไทยครับที่ภูเก็ตครับ เมื่อคืนก็ถล่มทลายนะครับ คนทั้งโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนญี่ปุ่นคน ทุกชาติในโลกครับผมเชื่อว่าพอดีเป็นเพื่อนผมก็เป็นคนต่างชาติแล้วก็ส่งแรงเชียร์อะไรมาอย่างถล่มทลายนะครับ ก็ต้องขออภัยที่บางท่านก็ไม่ได้ตอบนะครับ อยากจะฝากพอดีอยากจะฝากถามเทนนิสว่าเทนนิสมีอะไรอยากจะขอบคุณแฟนๆชาวไทยไหม นะครับ
ค่ะ ก็ อยากขอบคุณแฟนๆกีฬาชาวไทยทุกคนนะคะ ที่เมื่อวานได้ติดตามเชียร์พวกเราค่ะ ก็ เชียร์กันน่าจะลุ้นกันแบบว่า <laughs> หัวใจแทบจะหยุดเต้นค่ะ ก็แบบขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ทำได้แล้วค่ะ
อีกคำถามหนึ่งครับว่าจากนี้ไปโอลิมปิกครั้งหน้าครับ
ค่ะ
เทนนิสว่ายังไงไปต่อ
ค่ะหนูก็คิดว่าอีกแค่สามปีค่ะหนูจะตอนนี้ร่างกายก็โอเคแล้วก็แบบว่าฟิตสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ มีคะแนน ranking เพิ่ม สองร้อย คะแนนทำให้อันดับ ranking หนูก็กระโดดหนีเพื่อนไปอีกจาก rank หนึ่งถึงหกค่ะ ก็มีโอกาสที่จะ ได้ ranking เหมือนเดิม
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณเทนนิสครับเอ่อจูเนียร์เป็นไงครับวันนี้
ครับก็โอเคครับ วันนี้ก็สบายครับ
ครับ
นั่ง
ที่เจ็บขาเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นครับ แต่ก็ยังเจ็บอยู่ครับผมนิดหน่อยครับ
ครับ ก็จูเนียร์ก็สู้เต็มที่ครับ ยังไงฝากแฟนๆชาวไทยให้กำลังกำลังใจจูเนียร์ด้วยครับนะครับ ก็สุดท้ายจูเนียร์อยากจะขอบคุณชาวไทยอะไรด้วยไหมหรือว่า
ครับก็
ที่ อะไรต่าง
ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ก็ที่ ส่งกำลังใจเชียร์มา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมครับ ผมก็ขอบคุณมากจริงๆครับ ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดครับ
ๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ โค้ชเชครับผมเห็นโค้ชเชเหนื่อยมากเลยโค้ชเชเหนื่อยมาหลายวัน
ครับ
นะครับ ก็แฟนๆชาวไทยเนี่ยส่งมาในไลน์ทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จี ผมเนี่ยกระหน่ำมาก ผมเชื่อว่า Facebook สมาคมเนี่ยคนดูเป็นหมื่นๆโค้ชเชอยากจะขอบคุณแฟนๆชาวไทยสักนิดหนึ่งไหมครับ
ครับก็ขอบคุณมากๆครับก็ เอ่อครั้งนี้เราก็ได้ความสำเร็จครับก็เราก็ความฝัน หลายปีแล้วครับก็อยากอยากได้เหรียญทองจากโอลิมปิกครับแต่ว่าครั้งนี้เราทำได้แล้วครับก็ ขอขอบคุณชาวไทยทุกคนครับแล้วก็ให้กำลังใจเราให้เชียร์ดังๆเราครับก็ ก็แต่ว่า ผลงานของเราก็เราก็ ต่อเนื่องครับปีหน้าก็มีซีเกมมีเอเชียนเกมก็มีแข่ง ก็เยอะแยะครับก็เราก็พยายามต่อเนื่องครับครับขอบคุณมากครับสู้ๆ
ครับ แล้วก็โค้ชเชครับโค้ชเชคิดยังไงที่จะได้เป็นคนไทยแล้ว เห็นมีมีมีถามกันมาเยอะเลยครับ
ก็เรื่อง ก็เรื่องนี้ก็ผมก็ ผมพูดไปนานแล้วครับผมอยากเป็นคนไทยครับแต่ว่าถ้าตัดสินใจแล้วก็ผมก็ขอ เอาเร็วๆครับ
โอเค
จริงๆก็ผมก็ถ้าทาง อ่ารัฐบาลแล้วก็ทางผู้ใหญ่ ก็ ก็ขอช่วย ทำ
ให้เร็วๆ
ให้เร็วๆครับครับ
ก็ขอบคุณโค้ชเชนะครับ ขอบคุณโค้ชเชมากๆที่เหนื่อยมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เทควันโดพาทุกคนมาชมว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราขึ้นมาโดยสารโดยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ หลังจากที่พวกเราได้เหน็ดเหนื่อยกันมาโค้ชเช ผมโค้ชชิดเทนนิสจูเนียร์นะครับ เราก็ได้กลับบ้านกันแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยทางสมาคมได้ให้นักกีฬาเรานั่ง Business Class เหมือนเดิมนะครับ จากนี้เราจะนั่งกลับจาก ฮาเนดะนะครับ ประเทศญี่ปุ่นไปยังสิงคโปร์ก่อนนะครับ แล้วที่สิงคโปร์เนี่ยเราจะต่อเครื่องบินเข้ามายังภูเก็ตนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนๆพี่น้องชาวไทยนะครับ ที่ได้เชียร์ ทีมชาติไทยนะครับ ทั้งเทนนิสทั้งจูเนียร์นะครับ ผมผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็รู้สึกตื้นตันใจอย่างยิ่งนะครับ ยังไงก็บทคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ การแข่งขันโอลิมปิก Tokyoสองพันยี่สิบ นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณแรงเชียร์ ขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับ ที่มาจากทั้งโลกเลยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ